สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับผมอยู่ที่อิตาลีนะครับก็จะพาเพื่อนๆมาดูการแข่งขันรถนะครับที่สนามมิซาโนที่อิตาลีซึ่งต้องบอกว่าเป็นรายการใหญ่ของที่นี่ครับมีในเรื่องของอีเวนต์มากมายให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยดีกว่าครับ และช่วงเวลานี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาของ pit walk นะครับจะได้เห็นกันว่าที่อิตาลีเนี่ยเขามีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ทางเรียบอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอ้ต้องบอกว่าช่วงของ pit walk นี่คนเยอะมากนะครับสำหรับชาวอิตาลีที่เขามารับชมนะครับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เมืองไทยน่าจะไม่มีนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการ เรียกว่าการเดินดูของอย่างเงี้ยนะครับ คนเยอะมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูภาพไฮไลท์อื่นๆกันดีกว่านะครับไป และนี่ก็คือรถของแชมป์นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นรถนะครับอิตาลีนะครับแน่นอนเลยนะครับก็คือรถดูกาตินะครับซึ่งใช้โช้คอัพของ YSS ของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง และแน่นอนนะครับสำหรับการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันที่ต้องบอกว่าแข่งกันในรูปแบบของ Night Race นะครับก็คือแข่งกันคืนนะครับ ซึ่งที่นี่ประมาณ4ทุ่มนะครับก็เมืองไทยน่าจะประมาณสักตีสองตีสามได้นะครับ ก็เรียกว่าความแตกต่างเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับในเรื่องของ เวลานะครับ แต่ยังไงก็ตามครับมาถึงทั้งทีแล้วก็ต้องพาเพื่อนๆดูกันให้หมดนะครับ จะเห็นได้ว่ามีความยิ่งใหญ่มากๆสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับอ่ะไปดูกันต่อดีกว่าครับ และนี่ก็เป็นอีกทีมหนึ่งครับ ซึ่งต้องบอกว่าได้อันดับที่ 1 อันดับที่2นะครับอย่างแน่นอนเลยนะครับ ซึ่งเป็นทีมที่ใช้เรื่องของโช้คอัพของประเทศไทยก็คือโช้คอัพ YSS นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารถจะสวยขนาดไหนมาชมกันเลยครับ ต้องบอกว่าที่บริเวณของ grid นี้นะครับค่อนข้างที่จะมีหนุ่มๆสาวๆเยอะมากเพราะว่านักแข่งนะครับคนนี้นะครับก็จะเป็นยูทูบเบอร์นะครับของที่อิตาลีนะครับแล้วก็ขี่เก่งด้วยแล้วก็ใช้ดูคาตินะครับรวมถึงจะมีในเรื่องของโช้คอัพ YSS นะครับสำหรับรถของเขาทั้งหน้าแล้วก็หลังด้วยนะครับเรียกว่าตำแหน่งก็โอเคอยู่นะครับสำหรับการเป็น ยูทูบเบอร์ครับผมประมาณนี้ครับ และตอนนี้ครับการแข่งขันนะครับก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับเรื่องของ grid start นะครับเป็นอย่างที่ได้เห็นกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าเขาพร้อมกันมากเลยครับเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงกันครับ เอาละครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของการแข่งขันที่อิตาลีนะครับเอามาฝากเพื่อนๆนะครับจะเห็นได้ว่าที่นี่เขามีความสนใจนะครับในเรื่องของการแข่งขันรถเยอะมากนะครับแล้วก็ทีมก็ถือว่าเป็นทีมที่ใหญ่มากๆนะครับสนามดีคนดูดีนะครับทุกอย่างดีหมดเลยรวมถึงในเรื่องของโช้คอัพนะครับ YSS ก็สามารถที่ทำให้นักแข่งนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นอันดับ 1-2 เนี่ยชนะได้นะครับเพราะว่าใช้ในเรื่องของโช้คอัพไทยนะครับทั้ง2คันเลยก็ยินดีกับทาง YSS ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของการเดินทางมาที่ประเทศอิตาลีนะครับก็ขอบคุณสำหรับ YSS ด้วยนะครับที่เชิญมานะครับในครั้งนี้คราวหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรติดตามชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ